จิราพรฟู้ดเราอยากจะยกระดับกล้วยตากท้องถิ่นให้เป็นสินค้าพรีเมียม ตั้งแต่การคัดเลือกสายพันธุ์ กระบวนการผลิตที่มาตรฐาน แพคเกจจิ้ง การพัฒนารสชาติต่างๆ ส่งออกไปขายต่างประเทศ ทำให้ชาวต่างชาติได้รู้จักสินค้ากล้วยตากไทยค่ะ อำเภอที่เราอยู่ปัจจุบันนี้เป็นจุดกำเนิดกล้วยตากถือว่าเป็นชื่อเสียงระดับประเทศเลย เราเริ่มต้นตั้งแต่สมัยคุณแม่รับกล้วยตากจากชาวบ้านมาบรรจุขาย แล้วก็เริ่มมาผลิตเองประมาณ 35 ปีแล้วค่ะ สมัยก่อนอุปสรรคก็คือกระบวนการผลิตที่เราตากแบบดั้งเดิมอะเวลาฝนตกนะคะ ก็จะเป็นเชื้อราขายกล้วยตากช่วงหน้าฝนไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่งอะด้วยกล้วยตากที่ใครก็ผลิต ลูกค้าก็แยกไม่ได้ ไม่สามารถที่จะกำหนดราคาสินค้าได้ จากปัญหาเราต้องเปลี่ยนแปลงยกระดับสินค้าทำสินค้าที่มีคุณภาพ วัตถุดิบตั้งแต่กล้วยต้องใช้กล้วยน้ำว้าพันธุ์มะลิอ่อง เก็บเกี่ยวที่ 110 วัน กล้วยตากจะเนื้อนุ่ม หวาน เราก็เปลี่ยนวิธีการตากในพาราโบลาโดม เป็นระบบปิดมันก็จะคุมเรื่องอุณหภูมิได้ทำให้เราสามารถผลิตได้ทั้งปี ผลิตภัณฑ์ของจิราพรเนี่ยก็จะเป็นกล้วยตากรสธรรมชาติ กล้วยแท่งหนึบกล้วยม้วน พวก snack ต่างๆ ไฮไลท์ก็น่าจะเป็นกล้วยเคลือบรสชาติต่างๆ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตอัลมอนด์ ชาเขียว สตรอเบอรี่ ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากพวกสินค้าญี่ปุ่น ก็เอามาพัฒนาสินค้าเรา ปีที่ผ่านมาเนี่ยยอดขายก็อยู่ที่ 60 ล้านบาท ถ้าในประเทศก็จะอยู่ประมาณ 70% ค่ะ ห้างสรรพสินค้าเป็นหลัก แล้วก็ส่งออกก็อยู่ประมาณ 30% ก็ส่งไปกว่า 10 ประเทศ มาเลเซีย ฮ่องกง อเมริกา นิวซีแลนด์ ลูกค้าของจิราพรครอบคลุมเกือบทุกกลุ่มนะคะ จะมีเครือข่ายเกษตรกรปลูกกล้วยส่งโรงงานประมาณ 2,000 ไร่ เราก็ประกันราคาสูงกว่าท้องตลาด 10-20% ธุรกิจของเราเนี่ยช่วยเหลือคนในท้องถิ่น เพราะพนักงานเป็นคนในท้องถิ่นหมดเลย ทางโรงงานเองเราก็เป็นเหมือนต้นแบบให้กลุ่มที่ผลิตสินค้าให้มาศึกษาดูงานได้ ธุรกิจเนี่ยจะเดินต่อไปเนี่ยต้องแข็งแรงทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็น ชุมชนเกษตรกรหรือแรงงานเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างต้องเดินในพร้อมกัน ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราดีใจนะคะ สามารถช่วยคนในท้องถิ่นได้